สวัสดีค่ะในวันนี้นะคะก็จะมาพูด ไพ่ temperance บน Celtic Cross นะคะสืบเนื่องมาจากตรงที่ว่าครูก็ไล่ทำมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าหายไปนานสำหรับคลิปยาว <laughs> มัวแต่ไปทำคลิปสั้นนะคะก็เลยวันนี้จะมาพูด เจ็ดสิบแปด Tarot in Celtic Cross แล้วก็เป็นไพ่ temperance นะคะเอาสั้นๆง่ายๆกันนะคะ temperance เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะมันหมายถึงว่าสถานภาพของเจ้าชะตาเวลาที่มาดูดวงมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคือเวลาขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย บนเซลติกบางทีมันก็ หมายถึงว่ามีการเลิกลากับแฟนมีการเปลี่ยนงานตรงนี้ก็ขึ้นได้ในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะเป็นสถานการณ์เจ้าชะตาว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในงาน ใน เงิน หรือเลิกลากับคนรักหรือเหนื่อยก็ได้นะคะทีนี้ในตำแหน่งที่สองบนเซลติกถ้าในตำแหน่งที่สองบนเซลติกเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาชนตัวแล้วบางทีก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เจอนะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าอยากลาออกจากงานคือเหมือนเดิมอันนั้นมันเป็นสถานการณ์นะคะจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันปะหน้าละตำแหน่งที่สองมันปะหน้าแล้วซึ่งแบบบางทีเป็นชนตัวแล้วอ่ะก็คือแบบบางคนนะได้ตำแหน่งที่สองนี่คือลาออกจากงานมาเรียบร้อยแล้วก็มีหรือบางคนเนี่ยเอ่อไปบอกเลิกแฟนโดนแฟนบอกเลิกมาก็มีอะไรอย่างนั้นนะคะส่วนตำแหน่งที่สามจะเป็นตำแหน่งของพ่อแม่เนาะ ก็จะเป็นในลักษณะตรงที่เอ่อไพ่ใบนี้มันใช้ได้ในลักษณะของความเป็นเพื่อนดังนั้นในบางทีเอ่อในบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ก็จะปล่อยๆหรือเลี้ยงแบบเป็นเพื่อนกันตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะส่วนตำแหน่งที่สี่เป็นตำแหน่งของคนรักเวลาได้ไพ่ temperance อยู่ในตำแหน่งที่สี่ของตำแหน่งคู่หรือตำแหน่งคนรักเงี้ยบางคนกลัวแปลว่าเลิกกันหรือเปล่าแต่ถ้าในสัมพันธภาพมันแปลได้อีกแบบนึงนะคะคือหมายถึงว่าเขาเป็นทุกอย่างให้กับคุณเป็นทั้ง เอ่อเรียกง่ายๆว่าถ้าแฟนเราเป็นผู้ชายก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งเพื่อนทั้งพี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นทุกอย่างถ้าแฟนเราเป็นผู้หญิงเรียกง่ายๆว่าเขาก็จะเป็นทั้งเป็นทั้งแม่เป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนคู่คิดเป็นทั้งน้องสาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นทุกอย่างให้แก่กันได้คือเรียกง่ายๆเป็นเพื่อนชีวิตกันไปนะคะถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเอ่อมันก็จะเป็นในเรื่องเอ่อบริวารของเราในเรื่องการงานหรือว่าลูกหลานก็ได้นะคะในกรณีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าบริวารอยู่ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยมันบางทีถ้าเป็นลูกหลานเราบางทีมันหมายถึงเขาเป็นลักษณะของความ เหน็ดเหนื่อยหรือเบื่อหรือไม่อยากทำอะไรแบบบางทีท้อใจอยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยต้องหมั่นให้กำลังใจบ่อยๆส่วนถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยแล้วเปิด Celtic Cross แล้วตำแหน่งที่ห้าได้ temperance เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าก็ต้องระมัดระวังบางทีลูกน้องก็ อาจจะแบบมีการลาออกมีการเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้อง เอ่อก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าอยู่บางที อยู่ดีๆบางทีลาออกกระทันหันต้องขอโทษด้วยค่ะเสียงบี้บางทีเสมหะมันพันคอพูดแล้วพันกันต้องขอโทษค่ะเอ่อทีนี้มาตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่หกในอนาคตมันหมายถึงว่ามันเป็นการบอกให้ทราบว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรานะซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้เราอาจจะตั้งรับวางแผนไว้ว่าเออเผื่อความไม่แน่นอนในเรื่องการงานการเงินเราก็เก็บเงินใช่ไหมคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีบางคนบอกมันอาจจะเตรียมใจยากแต่บางคนบางคนแบบเห็นเขามาอยู่ไกลๆแล้วว่าบางบางคนพอโดนบอกเลิกบอกว่าเออก็คิดเยอะแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเคยมีนะเออเป็นคนรู้จักของครูนี่แหละ พอคนรักบอกเลิกเขาก็บอกเสียใจนิดหน่อยแต่ว่าเออคิดอยู่แล้วล่ะว่าวันนี้มันต้องมีเป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้เหมาะสมกันเท่าไหร่เขาก็ว่างั้น แล้วพอผ่านไปสักสองสามวันเขาก็มาบอกว่าเออสบายใจแล้วครูก็แบบเฮ้ยจริงเหรอเพิ่งเลิกกันได้สองสามวันเองนะแล้วทีนี้แบบไม่ใช่ว่าครูจะใส่ใจมากนะ <laughs> แต่ว่าครูก็แอบเหมือนกันครูก็เปิดไพ่ดูเปิดไพ่ดูปรากฏเออเขาได้ไพ่ temperance เขาแบบโล่งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็ตอนนั้นแบบเหมือนกับว่าเรารู้จักกันแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าช่วงนั้นก็จะสนิทกันหน่อยครูบอกเออเปิดไพ่ดูแล้วได้ temperance เอ้ยไม่ใช่ได้ judgment แสดงว่าเธอสบายใจจริงเขาบอกทำไมไม่เชื่อเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขำก็เลยบอกว่า ก็ มันเหมือนกับมันไวไปไงเพิ่งโดนบอกเลิกได้สองวันน่ะแล้วก็บอกว่าสบายใจแล้วฉันก็งงสิวันนั้นน่ะวันแรกเห็นร้องไห้มากมายเลยแล้วแบบอีกสองวันบอกมาว่าเออ โอเคเฉยๆละอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ปรากฏเขาเฉยจริงเขาเฉยจริงก็ก็เอาเป็นว่า เราก็หมดห่วงเขาไปอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเข้มแข็งได้จริงๆคือเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเขา เออเหมือนมันเห็นอนาคตอ่ะคือเขาบอกว่าตอนคบอ่ะก็คือคบอ่ะแต่เขาคิดว่าวันหนึ่งมันก็ต้องห่างกันเป็นเพราะว่าผู้ชายอ่อนกว่าเขาสิบปีเขาบอกวันหนึ่งมันก็ต้องเลิกกันอยู่แล้วเขาบอกช่วงคบคบมันก็มีความสุขดีแต่คิดอยู่แล้วล่ะวันหนึ่งมันต้องเลิกเขาว่าอย่างนั้นเอาทีนี้มาตำแหน่งที่เจ็ด ถ้า judgment อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดอ่ะมันก็จะแปลเป็นปัญหาใช่ไหมคะปัญหาที่เจอมันก็จะเป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ในลักษณะตรงที่ว่าด้วยความที่ว่า temperance มันแปลได้หลายแบบใช่ไหมคะปัญหามันเกิดจากเพื่อนเราก็ได้ปัญหามันเกิดจากการถ้าเป็นในเรื่องงานปัญหาปัญหามันอาจจะเกิดจากตรงที่แบบว่าเออใครคนนึงลาออกไปก็ได้งานมันก็เลยชะงักงานอยู่ชะงักกันชั่วคราวหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือหมายถึงงานมันเอ่อหรือการเกิดปัญหาขึ้นเป็นลักษณะที่ว่ามันมีการเลิกทำเลิกผลิตหรือคนนั้นเลิกทำงานให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนใหญ่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งแบบยุติลงไปชั่วคราวก่อนมันจะเป็นในลักษณะนั้นส่วนถ้าเกิดตำแหน่งที่แปดตำแหน่งที่แปดถ้าเป็น temperance อยู่ใช่ไหมคะมันหมายถึงคนรอบข้างเขาก็มองว่าเรา nice นะคะเรามีความเป็นมิตรที่ดีกับทุกคนก็เรียกง่ายคนอื่นเขามองเราเข้ามาว่าเรามีความเป็นมิตรเราก็มองว่าเขามีความเป็นมิตรด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่า ต่างฝ่ายจะ feel มีความรู้สึกว่าเออก็เป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าเราจะรู้สึกกันเองว่าว่ามันไม่ได้สนิทกันมากอะไรประมาณนั้นนะคะจะรู้สึกว่าก็เป็นคนที่ดีแต่ว่ามันมีระยะแบบเหมือนกับว่าเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เขาขนาดนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้เราขนาดนั้นเหมือนกันอะไรประมาณนั้นส่วนตำแหน่งที่เก้าก็จะเป็นความหวังหรือความกลัวใช่ไหมคะโดยส่วนใหญ่ตำแหน่งที่เก้าเนี่ยมันจะเป็นความกลัวง่ายๆตามตามไพ่เลยก็คือหมายถึงกลัวการเปลี่ยนแปลงเราไม่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็นเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ตรงนี้ดีอยู่แล้วก็ได้นะคะส่วนตำแหน่งที่สิบ เขาจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าโอเคในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคุณอาจจะต้องแบบตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เออเขาเรียกว่าต้องทำแบบ ไพ่ใบนี้มันก็แปลไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงได้แล้วในขณะเดียวกันมันก็แปลได้ว่าควรจะ balance ชีวิตให้ดีระหว่างเงินงานความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพราะไพ่ใบนี้มันแปลว่า balance ได้นะคะไม่ได้แปลว่าเป็นในลักษณะของการเลิกราอย่างเดียวแปลว่าเราทำชีวิตให้ balance เท่ากันทุกด้านเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขเช่นกันเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่ temperance ใบนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นไพ่หมายเลขสิบสี่นะคะสำหรับเอ่อ เจ็ดสิบแปด Tarot in Celtic Cross นะคะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ